แต่เหมือนพี่อาจจะต้องเปลี่ยนสถานะนิดนึงนะคะ เป็น วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันขึ้นไหมคะ
คุณยังไงครับครู
ขึ้นในเฟซไหมอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยมันชอบเป็นสถานะว่าให้ดูแค่เพื่อน พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทั้งที่พี่อะ เซตเป็นไอ้นี่นะเนี่ย พี่เซตเป็นว่าพี่เซตเป็น Public นะ แต่พอเวลาเสร็จอะมันก็ให้ดูได้แค่เพื่อนน่ะ ซึ่งพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมมันถึงให้ดูได้แค่เพื่อน ต้องเปลี่ยนสถานะ เราต้องเปลี่ยนสถานะ อ่ะ โอเค ทุกคน ไหนๆ พี่กำลังเปลี่ยนสถานะไปเรื่อยๆ แต่วันนี้สิ่งที่พี่จะมาคุยอ่ะ พี่จะมาคุยเนื่องด้วยคำว่าเกิดขึ้นค่ะ เรามี point ดีๆ จากคำว่าเกิดขึ้นค่ะ พี่อยากรู้นิดนึงคำว่าเกิดขึ้นในภาษาอังกฤษอ่ะมีคำว่าอะไรบ้าง ในขณะที่พี่คุยกับหนูไป พี่ก็จะไปเปลี่ยนสถานะไหน ทุกคนช่วยตอบให้พี่ฟังนิดนึง น้องบุ๊กในฐานะว่า อาจจะมาไม่ทันแต่ก็ยังได้อยู่ใช่ไหมลูก น้องอีดมาทันไหมคะ ขอเกิดขึ้นคนละคำสองคำค่ะลูกขามา บอกให้พี่ฟังนิดนึง แล้วเดี๋ยวพอจากศัพท์ตรงนี้พี่จะมีประเด็น grammar ที่มักจะออกข้อสอบบ่อยๆค่ะ ไม่มีใครคุยกับพี่เลยค่ะสักคนหนึ่งเร็ว ตอบหน่อยเถอะ อ่ะจนพี่เปลี่ยนสถานะเสร็จแล้วคำว่าเกิดขึ้นมีคำว่าอะไรบ้างคะ ขอคำว่าเกิดขึ้นให้พี่นิดนึงอ้าว iPad ดับไปค่ะ เดี๋ยวนะ เปิดทางไหนคะ โอเค มา ใช้ระบบอัตโนมือ <laughs> โอเคค่ะ เรามีคำว่าอะไรบ้าง ช่วยหน่อยเร็วทำมาหากินนิดนึง
Happen ครับครู
สุดยอดมาก happen ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
Take place เหรอครับ
take place ค่ะ ดีมากค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอคำหัวหัวอยู่สองสามคำพอ happen กับ take place มีแล้ว แล้วมีคำว่า emerge ได้ไหมเมื่อกี้ emerge ได้มาหรือยัง ตังตังได้ไหมคะ emerge ค่ะ ได้ emerge ไหมคะ
ไม่ได้
เฮ้ย <laughs> อย่าอย่างนี้สิ ที่เราบอกว่ามีตัว e ขึ้นมาไง e มันแปลว่าออก มันก็แปลว่าเกิดขึ้น เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน พี่ขอโฟกัสอยู่สองคำนี้ก่อน happen กับ oc อะไร oc อะไร oc อะไร อ่ะ oc อะไรเร็ว ช่วยหน่อยเร็ว oc อะไรคะ อย่าให้ทางบ้านเขาตอบก่อนค่ะ เราต้องตอบก่อนทางบ้านค่ะ oc อะไรคะ มา ใครใครได้ยินเสียงได้ยินเสียงละ
Occur Occur occur
occur ดีมาก
Occur
occur อ่ะ
Occur
ช่วยช่วยกัน
อ่านว่า occur อะครับ
Occur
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 ลงเสียงหนัก
เกี่ยวพูดว่า occur
อ่ะ
หนูส่งไปแล้วนะ
happen happen
หนูส่งไปแล้ว
นะคะ
หนูส่งแล้ว
ส่งแล้วนะ คือภาษาอังกฤษมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ พี่เข้าใจความหมายของแพตตี้แล้วค่ะนะคะภาษาอังกฤษมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างคำว่า happen อย่างเงี้ย มันจะลงเสียงหนักที่พยางค์หน้า เข้าใจไหมคะ มันจะไม่ได้อ่านแบบอย่างภาษาไทยก็คือกินข้าว มันก็จะแบบว่า มันก็จะเป็นคำ สมมุติว่าคำมีสองพยางค์อย่างเงี้ย อย่างคำว่าวารีอย่างเงี้ยมันก็จะอ่านว่าวารี แต่ภาษาอังกฤษมันก็จะต้องอ่านว่าวารีอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมคะ มีการลงเสียงหนักเบาไม่เหมือนกันประมาณนั้น
Very.
เนี่ยแหละ ภาษาอังกฤษมันจะมีลักษณะของการ stress นะคะ แต่อย่าเพิ่งไปสนใจตรงนั้นเลยค่ะ เรามาเอา grammar ของที่เราเรียนก่อนดีกว่า พี่ขอประเด็นนี้ออกข้อสอบนะคะอ่ะคือจริงๆอ่ะภาษาอังกฤษมันมีสองแนวไงหนึ่งเป็นแนวพูดกับเขียน อย่างนั้นอ่ะ มีบางคนตอนนี้เรียนพูดกับเขียนกับพี่อยู่ แต่ว่าในแนวที่เราเรียนอยู่เนี้ยมันเป็นแนวของภาษาอังกฤษเพื่อการสอบ การสอบคืออะไร มันก็ต้องเป็นแบบเนี้ยว่า เฮ้ย happen กับ occur เนี่ย คุณต้องรู้นะว่ามันแปลว่าเกิดขึ้น อย่างแรกเลยรู้แล้วแปลว่าเกิดขึ้น การภาษาอังกฤษเพื่อการสอบเราต้องจำพวก synonym ไหนใครช่วยคุยกับพี่นิดนึง synonym คืออะไรฮีโร่อ่ะมาถึงวันนี้ฮีโร่คะ synonym คืออะไรคะ
ความหมายเหมือน
synonym ค่ะ อันนี้ใครตอบมา ช่วยบอกชื่อคนตอบนิดนึง synonym คืออะไรคะ
ความหมายเหมือนครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เสียงใครคะ
ตังตังครับ
ตังตังขอบคุณมาก ตังตังแน่จำเพราะว่า synonym ได้ฮีโร่จำด้วยนะ เรากำลังพูดถึง synonym นะคะ เสร็จเนี่ยทีเนี้ยอย่างแรกเลยเราจำ synonym ใช่ป่ะ แต่แค่นั้น synonym มันก็จะได้ในเรื่องของ reading มันยังไม่พอ เพราะว่าเราจะมีลักษณะว่า เฮ้ย พี่ต้องมีการเก็งอะว่า happen กับ occur เนี่ยในการที่มันจะออกข้อสอบมันออกเรื่องอะไรบ่อย เนาะนะก็คือมันจะออกเรื่องว่าคำว่าเกิดขึ้นนะลูก ต้องจำเลยว่ามันจะไม่มีรูป passive voice ค่ะ หมายความว่าไงคำว่า passive voice คืออะไรอะ passive voice คืออะไรคะ
Verb to be บวก verb ช่องสามครับ
เฮ้ย เอามันคืออะไรก่อน คืออะไรก่อน อ่ะ เดี๋ยวพี่ให้คนอื่นตอบ ปังปอน ปังปอนตอบพี่นิดนึง passive voice คืออะไรจ๊ะ ปังปอนตอบพี่นิดนึง passive voice คืออะไร ปังปอนอยู่หน้าจอไหมคะ
Passive voice เหรอครับ
ค่ะ เอามานั่ง ค่ะ passive voice คืออะไรคะ
เกิดก่อนแล้วก็จบ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น past perfect อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อันนั้น past perfect ใจเย็น อันนี้พี่พูดถึง passive voice passive voice คือประโยคที่ประธานทำไม
ประธานถูกกระทำครับ
เอออ่ะความทรงจำกลับมาทุกคน ทุกคนต้องจำได้แล้วนะ passive voice คือประโยคที่ประธานถูกกระทำเนาะ ประธานถูกกระทำนะคะ อ่ะ ก็คือเป็นประโยคแบบประธานถูกกระทำเอากรรมวางด้านหน้า ถูกปะ แล้วทีนี้โครงสร้างของ passive voice คืออะไรคะ โครงสร้างของ passive voice คืออะไรลูก คือใช้ verb to อ้าวใครตอบ เร็ว
Verb to be
verb to be บวก verb ช่อง
สามครับ
เออ passive voice เนี่ยคือประโยคถูกกระทำใช้ verb to be บวก verb ช่องที่3นะคะ พี่จะบอกว่าไอประโยคพวกนี้มันจะไม่มีรูป passive voice ค่ะ ตัวอย่างเช่น พี่บอกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่ะ พี่พูดว่าไงคะ เฮ้ย เร็วอุบัติเหตุเกิดขึ้น
Accident.
The accident แล้วไงอ่ะขอคำเดียวเลย ขอคำว่า happen คำเดียวเลย
Accident happen.
เออ the accident happened ทีเนี้ยหนูก็ใส่ tense เข้าไป เวลาหนูบอกว่า เออ มันเกิดขึ้นไปแล้วในอดีตหนูเติมอะไรคะ เติมอะไรคะ
เติม
เติมอะไรคะ เฮ้ย มันเกิดขึ้นไปแล้วในอดีตอ่ะ
ก็ต้องเติม verb ช่องหนึ่งอยู่แล้วไงครับครู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอดีต อดีต verb ช่องเท่าไหร่
สองครับ
เออ อดีตก็ต้องเป็น verb ช่องสอง verb ช่องสองเติมอะไร
เติม ed
คุยกับตัวเอง
นะ
The accident happened เข้าใจไหมคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย การไม่มีรูป passive voice หมายความว่ายังไง หนูจะพูดว่า the accident was happen อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ประโยคอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ คือผิดค่ะ มันไม่มีรูป passive voice ค่ะ ทีนี้พี่กลับไปในเบื้องต้น เราจะรู้ได้ยังไงอะลูกว่า verb ตัวนั้นไม่มีรูป passive voice เรารู้จากอะไร เรารู้จากอะไรอ่ะเจฟลองคิดซิเรารู้จากอะไรว่า verb ตัวนั้นไม่มีรูป passive voice เรารู้จากอะไรคะ ทุกคนเงียบงันกันหมดเลยค่ะคำว่านั่งมีรูป passive voice ไหมคะนั่ง
นั่ง
อ่ะเขียนไว้
ไม่มี
นั่งมีรูป passive voice ป่ะ
ไม่มีครับ
อ่ะคำว่ากินมีรูป passive voice ป่ะ
ไม่ครับ
จริงเหรอ
กิน eat ate eaten
อ่ะเราคิดอย่างนี้ค่ะ เราไม่ได้พูดถึงกริยาสามช่องนะคะ เรากำลังถามว่า เฮ้ย verb บางตัวมันเป็น verb ที่ไม่มีรูป passive voice ค่ะ เพราะอะไรคะ passive voice คือประโยคอะไรนะอ่ะพูดถึงคอนเซปต์ของ passive voice อีกทีหนึ่ง passive voice คือประโยคที่ประธาน
ถูกกระทำ
ถูกกระทำ
ถูกกระทำใช่ไหมก็คือเป็นการเอากรรมมาวางด้านหน้าถูกปะแล้ว verb แบบไหนที่จะไม่มี passive voice verb ที่ไม่มีรูป passive voice คือ verb ที่มันไม่มี ที่มันไม่ต้องการ ไม่ต้องการอะไร
กรรม
เอ Verb ใดก็ตามที่ไม่มีกรรมนะคะ เราจะเอามาทำเป็น passive voice ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับ
ทุกคน get ไหมคะ เพราะอะไรคะเรากลับมาทวนที่คอนเซปต์หลักค่ะ ก็คือ passive voice คือการเอากรรมไปวางด้านหน้าถูกไหมคะ
ครับ
ครับ
passive voice คือการเอากรรมไปวางด้านหน้า ถ้า verb มันไม่มีกรรม หนูจะหากรรมที่ไหนไปวางด้านหน้าล่ะคะ ถูกต้องไหมคะ
ถูกครับ
ใช่แล้วครับ
verb แบบไหนคะที่ไม่มีกรรมค่ะ นั่งนี่มีกรรมไหมคะ sit ค่ะ
นั่งยืนเดิน
นั่งยืนเดินมีกรรมไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ ดังนั้นพวกนี้มีรูป passive voice ไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
นั่งยืนเดินเนี่ยค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ นั่งยืนเดินค่ะ จะไม่มีรูป passive voice ค่ะ โอเคไหมคะ แล้วอะไรอีกอันนึงอะขอยกตัวอย่างซิอะไรไม่มีรูป passive voice
นอนครับ
นอนค่ะ ขอคำว่าหลับค่ะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Sleep ครับ
Sleep.
ใช่ค่ะ พวกนี้ค่ะ ก็จะไม่มีรูป passive voice ค่ะ นะคะ stand จริงๆ มีหลายความหมายนะคะ พี่กำลังพูดถึง stand ในความหมายที่แปลว่ายืนนะคะ ปราณมาคอมเมนต์ด้วยปราณครับ <laughs> โอเค stand มีหลายความหมายนะคะ พี่กำลังพูดถึงในความหมายที่แปลว่ายืนนะคะ ทุกคน sit นั่ง stand ยืน walk เดิน sleep นะคะ ที่แปลว่านอนหลับนะคะ พวกนี้จะ ไม่มีรูป passive ค่ะ ไม่มี passive ค่ะ ในขณะที่กินค่ะ กินมีรูป passive voice ไหมคะ
กิน มันมีครับ เพราะว่ามันต้องมีกรรมครับ
ใช่ใช่ค่ะ พอเรามีกรรมอ่ะ ฉันกินอะไรดีคะ กินอะไรดีคะ
ฉันกินกล้วยส้ม
ดีค่ะ ไม่ตอบว่ากินหญ้านะคะ
ส้ม
ทุกคน <laughs> อ่ะ โอเค ก็คือ
<laughs>
ฉันกินเนี่ย หนูจะกินหมูกินหมาอะไรเสร็จแล้วหนูก็เอา ไอสิ่งที่หนูกินนะคะไป take passive ได้ โอเคไหมคะ อ่ะ มีกินแล้วมีอะไรอีกคะที่มีรูป passive ค่ะ
ดื่ม
อะไรนะคะ
ดื่มครับ
ดื่มใช่ใช่ มันต้องแบบ เฮ้ย ดื่มอะไรอ่ะ drink อ่ะ พวกนี้มี passive คือ verb ส่วนใหญ่อ่ะ มันจะเป็น verb ที่มีกรรม ดังนั้นน่ะ มันก็จะเป็น verb ที่ take passive เข้าใจไหมคะ มันก็จะมีรูป
ครับ
passive voice ได้ โอเค ทีนี้อ่ะ ขออีกสักตัวสองตัวค่ะ บุ๊กอยากตอบไหมลูกบุ๊ก อะไรอีกคะ อะไรที่แบบว่ามันจะต้องมี มันแบบว่าต้องมีกรรมเลยอะคำว่าอะไร คำว่าอะไรคะ
สี่ครับ
ฮะ
สี่
อะไรนะอะไรนะ
สี่
ตีฮิตใช่ไหม
ครับ
ฮิตนะโอเคใช่ค่ะ ถ้าตีพี่แถมอีกคำหนึ่งค่ะฆ่าค่ะ ฆ่าคอละครังนะคะเออฆ่าคอละครังฆ่าคอละครังคำว่าอะไร
ยูครับ
ใช่เข้าใจว่าอย่างฆ่าอย่างเงี้ยต้องแบบ
Teacher Nui Good afternoon ครับ
อ้าวน้องกระเตนสวัสดีค่ะ
วันนี้ค่าก่อนกำหนดนะครับ
ประมาณนี้ค่ะ อะไรนะคะ
วันนี้ค่าก่อนกำหนดนะครับ
เข้าก่อนกำหนดดีมากเหมือนนึกได้ยินว่าคลอดก่อนกำหนดพี่ตกใจเลยค่ะ <laughs> ว่าใครคลอดก่อนกำหนด อ่ะโอเคไหมคะ
เดี๋ยวขออนุญาตมิวนะครับ
ได้ค่ะ
See you นะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้ทุกคนโอเคกับชีวิตไหมคะตรงนี้นะคะ
ตอนนี้โอเค
โอเคไหมคะ
ครับ โอเคครับ
โอเคค่ะอ่ะขออีกตัวหนึ่งค่ะ คำว่าอะไรดีคะที่เป็น verb ที่ต้องการกรรมค่ะ
ถ่ายครับ
อะไรนะคะ
ถ่ายครับ
ทายคืออะไรครับ
ถ่ายครับ ไม่ใช่ถ่าย น้ำมันถอถุงไม้เอกสระอายอยักษ์ครับ
โอเคอ่ะพี่ suggest ค่ะคำว่ารักค่ะรัก รัก รักภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Love ครับ
โอ้ ประมาณนี้ทุกคนโอเคป่ะ โอเคไหมคะทุกคน ได้ไหมคะ
ครับ
love ค่ะอ่ะ เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะชั้นบนค่ะชั้นบนคือชั้นนี้ค่ะตอนนี้เรา มีชั้นบนมีชั้นล่างนะคะ <laughs> เคยได้ยินไหมใครเคยเล่นบ้างมีชั้นบนมีชั้นล่าง
ชั้นบนชั้นล่างชั้นบนชั้นล่าง
ชั้นบนนะคะที่พี่ไฮไลท์สีชมพูค่ะมันจะไม่มี passive ค่ะ แต่ชั้นล่างที่พี่ไฮไลท์สีฟ้าค่ะจะมี passive ค่ะนะคะและคำว่า happen กับคำว่า occur นะคะออกเสียงที่ถูกต้องคือ occur นะ
Occur.
occur happen กับ occur นะคะ
Happen. Occur.
แต่เราอ่านแบบไทยๆเราก็ happen อย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆมันคือ happen
Happen. Happen.
occur ก็คืออ่านว่า occur ประมาณนี้
Occur.
นั่นแหละก็คือ happen กับ occur นะคะมันจะทำไมคะมันเป็น verb ที่ไม่ต้องการกรรมลูกดังนั้นมันจะไม่มีรูป passive voice ตรงนี้โอเคปะ
ครับ
นะคะก็คือว่าสมมุติอะไรเกิดขึ้นก็ จำเลยเกิดขึ้นมีอยู่ดับไป ฉะนั้นมันจะไม่มีกรรมดังนั้นเนี่ยหนูจะไปทำเป็นรูป passive voice ไม่ได้ เวลาทำ passive voice ต้องระวังต้องเช็คให้แน่ใจว่า สิ่งสิ่งนั้นเป็น verb ที่ต้องการกรรมภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า transitive ถ้าเรา เคยเรียนภาษาไทย กริยาที่ต้องการกรรมเขาเรียกว่าอะไร สะอะไรสะอะไร
สกรรม
เออเรียนยังสกรรมกิยาเรียนยัง
เคยเรียนไปแล้วครับ
ลืมไปแล้วใช่ไหมภาษาไทย ภาษาไทยก็เก่ง ภาษาอังกฤษก็เก่ง <laughs> สรุปแล้ว
อารมณ์เหมือนเรียนภาษาไทยเลยครับ ตอนเนี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยค่ะ คือ transitive ก็คือเป็น verb ที่ต้องการกรรมค่ะ ทุกคนมันถึงจะทำเป็น passive voice ได้นะคะ จุดเน้นของพี่นะคะ และวันนี้นะคะ happen กับ occur นะคะ มันไม่สามารถทำเป็น passive voice ได้ เพราะมันเป็น verb ที่ไม่ต้องการกรรม พี่จบแค่นี้นะคะ และวันนี้เดี๋ยวพี่เห็นละของแพตตี้นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ตัดไลฟ์ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ไปคุยในเคสของแพตตี้นะคะ ที่พิมพ์เข้ามานะคะ นะอ่ะพี่เดี๋ยวพี่คุยกับแพตตี้เลย singular countable อะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ ไม่มีอะไรนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อใน Zoom นะคะ stop live ก่อนนะ เดี๋ยวไปกดผิดกด end meeting เลยแย่เลยทุกคน